สวัสดีครับวันนี้นะครับสมาคมบอนไซไทยนะครับเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยมีท่านนายกนะครับไปสาธิตทำไม้นะครับต้องบอกว่าเป็นเกียรติกับประเทศไทยมากๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ออกโชว์ในต่างประเทศนะครับต้องบอกว่าไม้แต่ละต้นนะครับสวยงามอลังการมากนะครับที่นี่ ก็มาดูนะครับว่าเขาจัดงานกันยังไงนะครับต้องบอกว่าโอ้โหดูครับ เราก็ดูนะครับแล้วก็เอามาพัฒนาประเทศเรานะครับดูแต่ละต้นนะครับ ไม้เขานะครับก็มี หลายอย่างนะครับนี่ท่านเลขานะครับเฮียเม้งแล้วก็นี่ครับมี บอนไซสวยๆเยอะนะครับ แต่เขาจัด ดูหลักการที่เขาจัดนะครับเขาจัดสวยมากนะครับ เฮ้ยเหมือนมะขามเลยนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับอันนี้พี่ปอส่งมาให้นะครับ อ่าพี่ปอก็ผู้ช่วยเลขาสมาคมนะครับ นี่ต้นนี้เหมือนในไทยเราก็มีนะครับเหมือนของเฮียเบิร์ดเลย อาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับ นี่ครับฟิลิปปินส์โอ้โหไม้แบบ อนาโตมีเขาคือแบบถอดริดใบนี้ก็ โอ้โหละเอียดยิบเลยนะครับ ดูครับโอ้โหกิ่งก้านเขา นี่ออกแนวเหมือนบิดทุกกิ่งเลยนะครับ โอ้โหไม้ นี่ครับ display เขาเวลาเขาจัดนะครับเห็นไหมครับ background เขาจะเป็น สีดำข้างหลัง ค่อนข้าง จัดแบบคล้ายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีเทียนทะเลสวยๆด้วยนะครับต้นนี้น่าจะเทียนทะเลนะ โอ้โห แล้วก็มีอ่าโอ้โหนี่ แต่ละต้นนะอันนี้ ไม้เขาก็อันนี้แพมหน้านะครับไม้เขาก็น่าจะสไตล์เราสไตล์เราเหมือนกันนะครับก็ไม่ไม่ห่างกันมาก ไม่ห่างกันมากแต่หลักการให้คะแนนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าให้ยังไง เพราะว่าของเรามันแยกประเภทหลายอย่างนะครับทั้งทรงต้นไม่ทรงต้น ไซส์จิ๋วนะครับแต่ว่า ต่างประเทศไม่รู้เขาจัดแบบไหนนะครับเราก็พยายามจะทำเหมือนเขาอยู่เหมือนกัน ที่ให้มันให้มันเป็นสากลมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ของเราคือ แต่เท่าที่รู้มาคือของเขามันจะ ไม่ไม่แยกนะครับคือจัดรวมนะครับจัดรวมไม่แยกประเภท นะครับแต่ แต่ดูของเขานะครับ โอ้โห ไม้เขาก็ สวยนะครับสวยเหมือนกันอันนี้ การจัดงานอย่างนี้เราก็น่าจะไอถ้าเห็นก็น่าจะเป็นศึกชิงดำนะครับที่จัดคล้ายๆสไตล์นี้ ใจสไตล์นี้โอ้โหก็ ดูครับไม้เขา อืมเท่า เท่าที่ดูนะครับ เราก็น่าจะพัฒนา ไปทัดเทียมเขาได้นะ เว้นแต่เขาจะเอ่อพัฒนา หนีเราไปอีกนะครับ เพราะ ไม้ไทยเราก็มีให้ทำเยอะนะครับดูครับ นี่เทียนทะเลสวยๆเลยนะครับ อูต้องขอบคุณอาจารย์ปอมากๆนะครับ อาจารย์ปออยุธยานะครับ ที่ส่งคลิปมาให้ดูจากต่างประเทศนะครับ นี่สวยมาก แต่ละต้นโอ้โหอลังการจริง เดี๋ยวก็จะอัพให้ลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ท่านนายกนะครับ ท่านนายกสมาคมเป็นผู้ หัวเรือใหญ่ที่พาไปในครั้งนี้นะครับโอ้โหแล้วไปสาธิตทำไม้ด้วยนะครับ